อ้าว สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมโครงการ La Villa Posh แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์เด็ดพิเศษมากครับ จะรู้ว่าการดูคลิปนี้จบแล้ว ท่านจะมีไอเดียแปลกใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ คือบ้านที่ซื้อแล้วทำเงินให้ท่านได้ หลักแสนหลักล้าน เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นสถานที่ทำเงินให้เราได้ยังไงได้บ้างนะครับ เอาละอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบบ้านชื่อ Onyx นะครับ Onyx ก็คือเป็นบ้านที่ 3 ชั้นนะครับ มีห้องน้ำห้องนอนเนี่ยจัดเต็มมาก และที่สำคัญชั้นล่างเนี่ยเราสามารถดัดแปลงให้มันเป็นลักษณะรูปร่างของร้านคาเฟ่ร้านกาแฟแบบเนี้ยให้นั่งอยู่เปิดกิจการไปก็ได้นะครับ แปลว่าอะไรครับ เราสามารถพักอาศัยด้านบนปราศจากค่าเช่านะครับ ด้านล่างเราสามารถดำเนินการให้มันเป็นธุรกิจแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับท้ายคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมีพาไปดูตัวอย่างของลูกค้าที่ได้โอนไปแล้วนะครับ ว่าเขานั้นซื้อบ้านหลังนี้แล้วนอนทำเงินได้ยังไงได้บ้าง นะครับ แต่เราให้ดูบรรยากาศก่อนว่าอย่างบ้านตัวอย่างที่โครงการที่นี่เนี่ยเขาแต่งไว้ค่อนข้างลงตัวมากค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเขาแต่งให้ดูเป็นไอเดียของการเป็นร้านกาแฟนะครับ ว่าดูสิครับเข้ามาปุ๊บมี station น่ารักน่ารักกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋เป็นบาร์ให้นั่งให้ยืนกันแบบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำเป็นร้านน้ำร้านกาแฟ หรือว่าจะทำเป็นร้านเสริมสวยทำเล็บ แม้แต่คลินิกทันตแพทย์ก็ยังมาแล้วนะครับ แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีอีกมากมายนะครับ ที่จะเข้ามาซื้อโครงการ La Villa Posh เป็นบ้านถ่ายแบบ Onyx 3 ชั้นแบบนี้นะครับ และข้างล่างก็เป็นมุมโอกาสดีๆ ให้กับเป็นการทำเงินได้นะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชั้นล่างนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมแค่โฟกัสอยู่ชั้นล่างนี้ก่อน แต่หากที่ท่านต้องการเห็นภาพการรีวิวชั้นบนๆเนี่ยสามารถติดตามคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับ จะมาปล่อยออกมาเรื่อยๆนี่เองนะครับ เอาละเดี๋ยวผมพาไปชมกันแบบตัวอย่างว่าบ้านทำเงินของลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับไปเราไปส่องกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราพาไปดูบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งเป็นแบบแนวคาเฟ่สไตล์เป็นบ้านทำเงินแล้วนะครับเรามาดูของจริงกันดีกว่าว่าลูกค้าที่ซื้อโครงการ La Villa Posh แห่งนี้ไปแล้วเนี่ยเขาเอาไอเดียไปทำบ้านทำเงินกันยังไงได้บ้างนะครับดูอย่างคู่นี้ก่อนเลยนะครับ เราแอบมาดูในวันที่เขาหยุดนะฮะวันนี้เป็นวันหยุดทำการ อันนี้นะครับก็ตั้งชื่อว่า Jenny Beauty นะครับ Beauty Studio นั่นเองเป็น eyebrow ก็คือคิ้วขนตาลิปริมฝีปากนะครับไม่ว่าจะเป็นขนตาปลอมหรือการตกแต่งแล้วมาดูอีกทีอีกข้างๆกันตั้งชื่อแหมสงสัยเจ้าของเดียวกันแน่นอนนะครับเป็นแจ้แทททูนะครับลักสักลายออกแบบแก้ไขรอยสักต่างๆ ดูสิครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ2กิจการในโครงการลาวิลล่าพอชแห่งนี้นะครับเราแอบมาส่องในวันที่เขาหยุดและเดี๋ยวผมพาไปดูเพิ่มเติมครับว่ามีอะไรอีกครับ เห็นไหมครับ ตกแต่งตามสไตล์โครงการนั่นเองนะครับ หลังนี้มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงเพิ่มเติมนิดหน่อย ปรับลุค facade ตามที่ลูกค้าเขาต้องการนะครับ และที่สำคัญดูสิฮะเขาตกแต่งธีมให้เรียบร้อย พร้อมรับสถานการณ์เปิดเมื่อไหร่เขาขายทันทีเลยนะครับ ปั๊ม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 ออกมาทันทีเห็นไหมฮะบ้านที่อยู่แล้วทำเงินได้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับแอบมาดูอีกหลังนึงครับยังไม่ได้ตกแต่งครับ อันนี้ 3 หลังคู่กันเลยนะครับ ลูกค้ารายนี้ซื้อไปทันทีเห็นไหมฮะ1 2 3นี่คือซื้อปุ๊บยังไม่ทำความสะอาดยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ เป็นตัวอย่างที่ว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยเริ่มมีไอเดียนะครับ เอาเป็นรังสรรค์เอาไปเตรียมทำเป็นรายได้เสริมจากการที่ได้อยู่อาศัยด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีไอเดียต่างๆ นานา วันนี้เราพาไปชมกันหลาย ๆ แบบนะครับ เดี๋ยวตามไปติดตามชมเพิ่มกันเลยครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งของแปลง 222/1 หรือหลังเบอร์ 1 นั่นเองนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยก็ถูกเป็นเจ้าของโดยคลินิกทันตกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลูกค้าเพิ่งโอนไปหมาดๆและกำลังจะดัดแปลงที่ห้องสวยๆเหล่านี้ ให้กลายเป็นคลินิกที่ดูแลสุขภาพปากให้กับลูกค้าหรือชุมชนของลาวิลล่าลาวิลล่าพอชแห่งนี้นั่นเองนะครับ600-700 หลังคาเรือนเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเพราะนั้นก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่ เดินมานะครับอีกนิดนึงนะครับอ้าวนี่แปลงที่ 2 ของเรานะครับ กลายเป็นขึ้นชื่อว่าบ้านวิภพไปแล้วนะครับ ดูตอนนี้นะฮะ Corner Coffee and Restaurant นั่นเอง โอ้โห เห็นไหมครับ เริ่มทยอยมาเปิดกันแบบนี้นะครับ ภายในวันนี้แอบมาส่อง เราไม่ได้เตรียมกับลูกค้าไม่ได้นัดไว้นะครับ แอบมาส่องอย่างเดียว มีฟู้ดแพนด้ามีมอเตอร์ไซค์เริ่มมาจอด มา Delivery นำไปส่งในตัวเมืองนั่นเอง นี่นะครับ ผมถึงได้บอกว่าเนี่ยแหละครับ คือบ้านทำเงินอย่างแท้จริงกับโครงการ Lavillaposh ถ้าท่านสนใจตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นจัดเต็ม เต็มชนิดที่ว่าแบบโอ้โห ผมพูดวันนี้มันพูดไม่หมดหรอกครับ มันนานนะครับ เดี๋ยวถ้าเบื่อเปล่าๆ ลองย้อนดูคลิปเก่าๆ ย้อนหลังของเราดูนะครับ ใน 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย รับประกันครับ ว่าบ้านทำเงินของท่านนั้นคุ้มสุดคุ้มแน่นอน วันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอไปซื้อสักหลังเองก่อนแล้วกันนะครับ เอาไปทำเงินบ้าง สวัสดีครับ